ยังอยู่ที่กิจกรรมดีๆนะคะ ไปต่อกันที่ความสำเร็จจากทางเมืองไทยประกันชีวิตกันบ้างค่ะ โดยล่าสุดนะคะ เมืองไทยประกันชีวิตค่ะ คว้ารางวัล Superbrands Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สูงสุด สิบเก้า ปีต่อเนื่องด้วยค่ะ ทางคุณสาระร่ำซำนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เปิดเผยค่ะบอกว่านับเป็นความภาคภูมิใจอีกครั้งนะคะของทางบริษัทค่ะ ที่ได้รับรางวัล Superbrands Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเป็นองค์กรเพียงแค่แห่งเดียวนะคะ ที่ได้รับรางวัลดังกล่าวต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเก้า แล้วค่ะ ซึ่งการได้รับรางวัล Superbrand Thailand ไม่เพียงช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของแบรนด์ในสายตาผู้บริโภค แต่ว่ายังส่งเสริมความเชื่อมั่นให้กับพันธมิตรทางธุรกิจ อีกทั้งยังสร้างโอกาสใหม่ในการขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ โดยเฉพาะในยุคที่ผู้บริโภคนั้นให้ความสำคัญกับแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือและความโปร่งใส รางวัล Superbrands Thailand นี้ได้รับการยอมรับอย่างสูงนะคะจากผู้บริโภคในประเทศไทย รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิในสายงานด้านการตลาด การสร้างแบรนด์ การประชาสัมพันธ์ สื่อมวลชน และตัวแทนคณะกรรมการอิสระค่ะ โดยมีทางคุณนิรัตน์บูชาสุข รองกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต จำกัดมหาชน เป็นผู้แทนบริษัทนะคะ เข้ารับรางวัลจากทางคุณแชมเปญเทียนแขวะผู้ในการซูเปอร์แบรนด์ประเทศไทยค่ะสำหรับรางวัลซูเปอร์แบรนด์เป็นรางวัลที่มอบให้แก่บริษัทที่ได้รับคะแนนสูงสุดจากการประเมิน สาม ปัจจัยหลักค่ะ ได้แก่คุณภาพของแบรนด์ ที่เมืองไทยประกันชีวิตได้รับการยอมรับในด้านการให้บริการที่เปี่ยมด้วยคุณภาพ การพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต และการดูแลลูกค้าด้วยความใส่ใจอย่างมืออาชีพ ความน่าเชื่อถือด้วยประวัติการดำเนินธุรกิจที่ยาวนานกว่า เจ็ดสิบสอง ปีเมืองไทยประกันชีวิตได้สร้างความไว้วางใจในกลุ่มลูกค้า และพันธมิตรทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการด้วยความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค คือหัวใจสำคัญของแบรนด์ และการสร้างความแตกต่าง และเอกลักษณ์ของแบรนด์ เมืองไทยประกันชีวิตเป็นที่จดจำในฐานะแบรนด์ที่มุ่งมั่นสร้างความสุข และการดูแลสุขภาพครบวงจร ผ่านแนวคิด Happiness means everything ซึ่งสะท้อนถึงพันธกิจหลักในการยกระดับคุณภาพชีวิตของลูกค้าค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะคะ ถึงความมุ่งมั่นในการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์แก่ผู้บริโภค จึงเป็นที่มาของความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ